เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้มาต่อซีรีส์ไกด์นานยังไงเรากลับมาแล้วนะครับ กับไกด์อินุสามตัวนะฮะ เป็นทีมที่หลายๆคนก็อยากจะทำให้ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ผ่าน dungeon นะครับ ได้ถึง สาม ดัน ก็คือ dungeon มังกรนะครับ บี สิบสอง เนโคร บี สิบสอง แล้วก็โถพิพากษา บี สิบ นั่นเอง ยิ่งโถพิพากษาเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะไปทำทีมใหม่อยู่แล้วเนอะส่วนใหญ่ก็คือจะแบบว่า เอ้ย เราเล่นทีมไอ้พวก dungeon หลักให้เสร็จ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มาทำทีมอินุสามตัว แล้วก็ไปผ่านโถพิพากษาพร้อมๆกันเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับอินุสามตัวว่าคุณต้องรู้อะไรบ้างในการที่จะเตรียมทำทีมนี้นะครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ เราไปดู mechanic กันก่อนนะครับว่าทีมนี้มันคอนเซ็ปต์ของมันคืออะไรนะครับ เจ้าอินุกามิธาตุน้ำนะท่านผู้ชม มันเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะดึงเพื่อนออกไปได้นะครับ ตาม พลัง defense ของมัน ก็คือยิ่งป้องกันมันสูงนะครับ ซึ่งถ้ามันสูงมากพอเนี่ย มันจะดึงเพื่อนได้สูงสุดเนี่ยคือ สาม ตัวเลยทีเดียวนะครับ นั้นทำให้มันสามารถดึงเพื่อนๆของมันเนี่ยออกไปโจมตีพร้อมๆกันพร้อมกับ reset cooldown skill สอง ซึ่งเป็น skill ลากเพื่อนของเพื่อนๆมันเนี่ยนะฮะ ดังนั้นการที่ไม่มีอินุสามตัวจะทำให้มันมี skill ลาก หรือว่า team up เนี่ยตลอดเวลาที่เข้า turn มันนะครับ และการที่เรามีแวมไฟมาอีกตัวหนึ่งมันจะช่วยวน turn แล้วก็เร่ง turn จนทำให้เจ้าอินุเนี่ยสามารถวน turn แล้วก็จบบอสได้โดยที่บอสแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หรือได้ออก skill อย่างมากก็คือครั้งสองครั้งนะครับ ซึ่งก็สบายๆทำให้เราแบบว่ามี damage อัดสบายๆอย่างเงี้ยครับผม บอสมันก็จะได้พ่นแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดปีกนั่นนะจบเรียบร้อยนะครับ เหมือนเล่นคนเดียว <laughs> คือทีมนี้มันมีข้อดีคือมันมีเวลาค่าเฉลี่ยที่ชัวร์มาก คือหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำมาแล้วมันจะอยู่เวลาบวกลบไม่เกิน สิบ วิ อย่างเช่นของผมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง ไปจนถึงประมาณสัก หนึ่ง นาทีนิดๆนะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่แค่มีดีแค่เวลานิ่ง แต่มันชัวร์ด้วย แล้วถ้าเกิดคุณทำทีมมาเนี่ยแล้วมันผ่านได้นะครับ มันจะค่อนข้างชัวร์มากๆ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งพะวักพะวนว่าแบบเฮ้ยเราลงผ่านแล้วเดี๋ยวมันจะล่มไหม เราจะปล่อยฟาร์มได้แบบสบายใจนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็อย่างที่บอกไปมันไม่ได้ลงได้แค่มังกรนะครับ ถ้ามันลงได้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปลงในส่วนของเนโครกับโถพิพากษาต่อได้ด้วย แต่หลายคนคงสงสัยแล้วว่ามันต้องจัดการ rune ของทีมนี้ยังไงนะครับ ตัวละครก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ เราจะใช้แวมไพร์ นะฮะหนึ่งตัวนะครับ กับเจ้าอิคารุหรือว่าอินุงามิ Awaken ขั้นสองนะครับอินุน้ำนะฮะ สามตัวด้วยกัน อ่าทีนี้มันจะมีวิธีการเรียง speed อยู่นะครับ กับการทำ defense ให้ถึงนะครับ ผมขอเริ่มจากค่าตารางค่า defense ก่อนละกันนะครับ อันนี้คือ ค่า Defense ที่คุณต้องทำให้ถึงนะครับในน้องหมาแต่ละตัว ในกรณีที่คุณมีเสาป้องกัน เสา arena นะคุณอัพไปถึงเสาเลเวลไหนนะครับดูได้จากด้านซ้ายนะท่านผู้ชมเอ่อด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า เสา Defense คุณเท่าไหร่ แล้วคุณมี Rune Determination หรือเซตฮึดกี่เซต เพราะเซตฮึดเนี่ยมันจะเพิ่ม Defense ของทั้งทีม การที่เรามีเซตฮึดหลายๆเซตเนี่ยจะทำให้ค่าพลังป้องกันที่เราต้องการใช้เนี่ยลดต่ำลงไปด้วย ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่นอันแรกเลยซ้ายบนสุดใช่ไหมถ้าเราไม่มีเสาป้องกันเลยเสา arena เรายังไม่อัพเลยศูนย์เลยนะครับเซต determination หรือว่าเซตฮึดเนี่ยเราก็ไม่มีใส่สักเซตนึงเลย เราจะต้องทำ defense นะครับหรือค่าป้องกันของอินุงามิน้ำเนี่ยถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลย แต่ในกรณีที่เรามีเสา defense เต็มแล้ว แต่เราไม่มีเซตฮึดเลย เราจะใช้ทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นี่เป็นค่าป้องกันขั้นต่ำที่น้องหมาทั้ง สาม ตัวต้องไปให้ถึงทั้ง สาม ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเซตฮึดขึ้นมา หนึ่ง เซตล่ะ อ่ะเสา defense เต็ม เราก็จะลดจาก สองสามแปดหนึ่ง นะครับ ไปเหลือ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการดูตารางนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆจูนค่าพลังป้องกันก็ดูว่าเราใส่เซตฮึดให้กับตัวละครอินุเราเนี่ยรวมๆกันในทีมแล้วเนี่ยกี่เซตนะครับ แล้วก็เสาบ้านหรือว่าเสา arena เนี่ยนะฮะเรามีเสาอัพค่าป้องกันไปแล้วทั้งหมดกี่เลเวล อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตารางเก่านะครับ ตอนนี้เสา defense มันจะเป็น ยี่สิบ เลเวลแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะอัพไปเต็มเท่าเดิมเนอะก็ผม <laughs> อาจจะขออภัยด้วยเพราะอันนี้มันเป็นแบบข้อมูลเก่าแล้วนะครับ ที่ผู้เล่นเขาแชร์กันมา ซึ่งผมก็ขออนุญาตเอามาโชว์ให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเสาเลเวลสิบเนี่ยมันจะเป็นเลเวลยี่สิบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหารคูณสองเข้าไปแล้วกันนะครับ ถ้าคุณมีเสาเลเวลสิบนะครับ คุณก็จะเนี่ยอยู่เท่ากับไอ้ตรงเลขห้าเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบตอนนี้ก็คือเสา Defense Level ยี่สิบ นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ชี้แจงนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็นตารางเก่าตั้งแต่สมัยก่อนเสา arena มันขยายจากสิบเลเวลเป็นยี่สิบละ จริงๆแล้วมันก็เท่าเดิมมาแหละ เพียงแต่ว่ามันเหมือนซอยให้มันถี่ขึ้นนะฮะ พูดแล้วแปลกๆนะซอยให้มันถี่ขึ้น เอาเป็นว่ามันแบ่งออกมาจากจากสิบขั้นนะกลายเป็นยี่สิบแทน โอเคนะครับงั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณเสา defense ขั้นไหนคุณก็คูณสองเข้าไปจากไอ้ตารางทางด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ โอเค นี่คือค่าป้องกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีเสาพลังป้องกันเต็ม แต่ไม่มี rune ฮึดเลย คุณจะต้องมีพลังป้องกัน สาม สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นขั้นต่ำในอินุทั้ง สาม ตัว ทีนี้มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเรียง speed ครับ การเรียง speed นะครับจะทำได้ทั้งหมด สาม รูปแบบ แบบเข้าใจง่ายๆ ที่จริงมันสามารถ adjust ได้มากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือที่เขานิยมกันนะครับ ก็คือแวมไฟนะครับจะเป็นตัวที่ออกสุดท้ายเสมอนะแวมไฟนะครับจะปิดตัวสุดท้ายหมาสามตัวจะออกก่อน แล้วก็นี่คือ speed บวกหลังที่ rune คุณจะต้อง ทำให้มัน นอกจากค่าพลังป้องกันที่ขั้นต่ำที่ต้องมีแล้ว คุณจะต้องมีเรียง speed ได้ตามนี้ ซึ่งไอ้สองแถวบนเนี่ยไอ้ที่บวกตัวแรก แปดสิบสี่ เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยวนได้ประมาณที่สามสิบเอ็ด turn มั้ง ส่วนไอ้อันล่างเนี่ยมันจะน้อยกว่ามันจะได้ยี่สิบเก้า turn ก่อนที่ จะจบเอ่อมังกรมันจะกระทืบเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำ speed สูงได้นะครับ คือไอ้ด้านบนเนี่ยนะแบบด้านบนนะครับ ก็มันก็จะวน turn ได้มากกว่า แล้วก็อาจจะจบจะจบได้ค่อนข้างจะดีกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำ speed ถึงได้เนี่ยผมเชียร์เป็นแถวบนเลยคือบวกแปดสิบสี่บวกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด แล้วก็แวมไฟบวกศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าคุณ rune speed ไม่ค่อยถึงนะครับ จะทำแบบคล้ายๆของผมก็ได้ ก็คือเอาเป็นแถวล่างนะครับ ก็คือบวก ห้าสิบ บวกเก้าบวกเก้าแล้วแวมไฟบวก speed ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเอาแบบแถวบนคือ แปดสิบสี่ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด แล้วศูนย์ แปดสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือบวก ห้าสิบ บวกเก้าบวกเก้าบวกยี่สิบเอ็ด แต่ให้แวมไฟออกตัวสุดท้าย นะฮะ อันนี้คือในส่วนของการเรียง speed ของทีมนี้นะฮะอ่ะมาดู rune ของผมดีกว่านะครับว่าผมได้ทำไว้อย่างไรบ้างนะฮะของผมเนี่ยตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือถ้าดูจากตารางเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยทำบวกไปเกิน ห้าสิบ ใช่ไหมอันนี้คือตัวแรกของผม Defense ของผมเนี่ยมันต้องเกิน สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ของผมเนี่ยเป็น สองพันสี่ร้อยสิบหก นะฮะของผมนี่ไม่มี determination เลยเป็นเซต rune พิทักษ์อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ถามว่า อินุเนี่ยมันตีแรงตามอะไรมันตีแรงตาม Attack นะคือ skill สองของมันเนี่ยมันจะดึงเพื่อน เยอะขึ้นตามพลังป้องกันนะครับสูงสุดสามตัวก็คือเกินสองสามแปดหนึ่งอ่ะเสา defense ไม่มีเอ้ยไม่ใช่เสา defense เต็มแล้วก็เซต determination ไม่มีนะครับมันจะเป็นสองสามแปดหนึ่งใช่ไหมถ้าสองสามแปดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะดึงสามตัวละ ก็เกินพอนะครับแต่ว่า damage ของมันเนี่ยมันไม่ได้คำนวณตามป้องกันเว้ยมันคำนวณตามพลังโจมตีดังนั้นเนี่ยอินุของคุณเนี่ยถ้ามีค่าพลังโจมตีติดมาด้วยนอกจากค่าพลังป้องกันที่ถึงที่กำหนดแล้วเนี่ย speed ถึงป้องกันถึงค่าโจมตีค่า crit rate ค่า crit damage ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับรวมถึงค่าแม่นยำด้วยเพราะถ้าเกิดไม่มีแม่นยำเลยมันอาจจะมีโอกาสพลาดที่จะเปิดเกราะแตกไม่ติดหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะใน turn แรกถ้าเกิดเราเปิดเกราะแตกไม่ติดเลยสามตัวมันก็คงไม่ดีดังนั้นในอินุสามตัวเนี่ยควรจะมีค่า แม่นยำติดไว้ทุกตัวนะครับโดยเฉพาะเอ่อเขาเรียกว่าไงสองตัวที่ตามมาที่ไม่ใช่ตัวแรกนะครับควรจะมีค่าแม่นยำสักสามสิบห้า สี่สิบทั้งสองตัวเลยที่ไม่ใช่ตัวแรกนะครับเพราะถ้าเกิดมันเปิดเกราะแตก turn แรกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรละดังนั้นเนี่ยอินุกามิตัวที่หนึ่งที่สองกับตัวที่สามที่ตาม speed มาเนี่ย ที่มันจะออกไปกด skill หนึ่งตบตะปบตะปบแล้วเปิดเกราะเนี่ยนะครับมันควรจะมีแม่นยำด้วยนะฮะ แล้วก็แน่นอนอย่างที่บอกไปคือค่า attack crit rate crit damage เป็นค่าที่มีก็ดีไม่ใช่ว่าแบบเอาแค่ป้องกันกับ speed นะครับป้องกันกับ speed ถึงแล้วถ้าอยากจบไวจบเร็ว damage ต้องถึงด้วยก็คือต้องมี attack crit rate crit damage ที่เพิ่มขึ้นมาส่วนตัวที่สองที่สามก็อย่างที่บอกไปมันควรจะมีค่าแม่นยำสูงหน่อยเพราะว่ามันต้องช่วยเปิดเกราะแตกให้ได้ในการลากครั้งแรกผมก็จะทำแม่นยำตัวนี้เยอะนิดนึงนะครับสังเกตว่าผมจะมี crit rate ด้วยนะครับเพื่อให้ตัวละครมันมี damage ขึ้นมานิดหน่อยนะครับคือถ้ามี damage ขึ้นมาเยอะขึ้นมันก็จบได้เร็วขึ้นแล้วก็จำนวนรอบน้อยลงนั่นเอง ตัวสุดท้ายของผมจะค่อนข้างช้านะครับ เอาแค่ออกก่อนแวมไฟนะฮะ ก็คือเหมือนกันก็คือเอาง่ายว่าถ้าคุณมี rune ประมาณไหนคุณก็จัดไปขอให้มันผ่านขั้นต่ำมันก็น่าจะพอผ่านได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของผมนะครับที่เป็นอินุทั้ง สาม ตัว อ่า ผมทำตามสูตรอันสุดท้ายนะ สูตรไหนวะ อ่า อ่านี่ไม่ใช่สูตรเกลือนะครับ อันนี้เป็นสูตรอันล่างสุดคือใช้ speed น้อยสุด ส่วนแวมไฟครับผมแวมไฟเนี่ยมันจะไม่ใช่สายที่เป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าไง เป็นสายถึกๆนะครับแวมไฟตัวนี้จะให้ทำเป็น damage เต็มร้อยไปเลย เราจะเล่นเป็น rune โจมตีหรือ rune rage คือ crit damage คือเน้น attack เยอะหรือ crit damage เยอะๆไป ต้องทำ crit ร้อยด้วยนะครับเราจะไม่ทำแบบ เก้าสิบ ไปลายๆอะไรอย่างนี้นะแวมไฟเราต้องดันเกจให้ ได้ตลอด ดังนั้นเนี่ยการจะดันเกจให้ได้ตลอดใช้ passive ของแวมไฟเนี่ยต้องทำ crit ร้อยนะครับ โดยเฉพาะการฟาร์ม ส่วนการจัดเนี่ยเราก็จะแบบว่าออขอ speed บวก ยี่สิบเอ็ด เกินขึ้นมา ที่เหลือเนี่ยเราอัด crit rate ร้อยแล้วก็อัดโจมตีกับ crit damage เลย เพราะว่ายิ่งแวมไฟ damage มากเท่าไหร่ เราก็จะจบได้ไว นะฮะ ถ้าแวมไฟไม่มี damage เราอาจจะจบไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยแวมไฟจะต้องค่อนข้างแรงมากๆนะครับ อย่าลืมว่าเสา Attack นะครับ เสา crit damage เสา damage ธาตุน้ำธาตุไฟช่วยเราได้นะครับดังนั้นเสา arena จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ช่วงนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้รับแต้มเสา arena ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมแล้วนะ มันฟาร์มได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเนี่ยรีบกดเสา defense นะครับจนทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณควรจะไปอัพพวก เสาเพิ่มพลังโจมตีเสา damage ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ crit damage เนอะมันก็จะช่วยให้จบได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือแวมไฟของผมนะครับผมจะเปิดให้ดู rune ให้ดูนะครับคร่าวๆนะ ตัวอินุอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละตัวเลย อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคุณมี rune ฮึดนะครับ คือ rune determination คือไอ้นี่นะครับ เซตนี้ฮึดเนี่ยมันจะ มีข้อดีคือมันจะบวก def โดยรวม ถ้าเกิดคุณมี rune ฮึดเนี่ยมันก็จะใช้ค่าป้องกันเนี่ย ของอินุเนี่ยน้อยลงนะครับนั้นถ้าใครมี rune ฮึดสวยๆเนี่ยก็เอามาใส่ได้ แล้วก็นับตามจำนวนเซตได้เลยว่าเรามีกี่เซตนะครับ จะได้รู้ว่าเราต้องทำ defense ให้อินุเท่าไหร่ โอเค ให้ดู rune นะครับ ทีละตัวทีละตัว ส่วนใหญ่แล้วช่วงเริ่มต้นถ้าเกิด คือไอ้ที่มันหาง่ายสุดอะผมก็จะแนะนำไปดูพิทักษ์นะ คือดูพิทักษ์มันฟาร์มมังกรมัน drop อยู่แล้ว มันจะหาง่าย แต่ถ้าเกิดเรามี rune ฮึดเซตแบบสักเซตสองเซตเนี่ยก็ดีนะ สามช่องส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น defense หมดนะ ยกเว้นบางคนเขา rune อวกาศจริงๆนะครับเขาอาจจะแบบเอา orb รองไป defense แล้วแบบว่าแบบใส่ orb สุดท้ายเป็น crit damage อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นก็จะจบเร็วมากเพราะว่าอินุมันแรง โอเคครับนี่ก็คือการจัด rune นะครับรวมถึงการเรียง speed ของทีมอินุงามินะฮะซึ่งถ้าเราจัดเรียงได้แบบนี้แล้วถามว่ามันไปลงอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่บอกไปมังกรเนโครแล้วก็โถงพิพากษาผมจะให้ดูทั้งหมดเลยนะครับว่าต้อง เป็นยังไงอ่ะอ่ะ ลุย ในการเล่นทีมอินุนะครับเราจะล็อกบอสอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเนโครเนี่ยถ้าเกิดเราโดนดึงไป damage เราไม่พอเราโดนโดนดึงพวกไปเราจะตีพวกเรากลับคืนมาก่อนซึ่งปกติแล้วเนี่ยแวมไฟจะเป็นตัวที่แรงที่สุดมันจะดึงแวมไฟไปแล้วก็ให้อินุลุมแวมไฟแล้วก็เอาพวกเรากลับมานะฮะมันจะโดนบอสดึงประมาณครั้งหนึ่ง มันเป็นทีมที่ genius มากนะท่านผู้ชม คนคิดนี่เก้าร้อย ไอ คิว สุดๆเลยครับและทุกวันนี้ก็ยังเป็นทีมที่ผู้เล่นเลือกใช้นะด้วยความที่มันพอทำเสร็จแล้วมันชัวร์มากแล้วมันใช้ได้ถึงสาม dungeon เป็นทีม end game ที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็ อาจจะอีกนานกว่าจะมีทีมใหม่ๆมาแบบให้เราแบบเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทำแล้วมันก็ดีมากแล้วอะแล้วจะถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็คือมันต้องเป็นทีมที่แบบไม่ลงทุนทรัพยากรมากจนเกินไปนะฮะยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยมี artifact มาแล้วเนี่ยนะครับการ artifact เนี่ยมันช่วยให้เราทำค่าพลังป้องกันหรือว่าเอ่อ dam damage เนี่ยเพิ่มเติมได้มันก็ช่วยเราได้เยอะนะอันนี้คือในส่วนของมังกรสังเกตว่าเวลาจะนิ่งมากจากเหมือนกับที่ผมลงรอบแรกนะครับบวกลบต่างกันไม่เกินสักห้าหรือสิบวินะ ทีนี้เนโครครับเนโครเนี่ยอาจจะต้องใช้ damage มากหน่อยนะครับสำหรับการที่จะเล่นแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเอ่อใส่เป็นในส่วนของ Magic Knight ไฟแทนเข้าไปแทนแวมไฟไปนะครับเป็น Magic Knight ไฟสองตัวหรือว่าแวมไฟแล้วก็บวก Magic Knight ไฟ เอ่อเข้าไปนะครับก็คือเจ้าลาเหมือนลาพิษน้ำอ่ะแต่เป็นลาพิษไฟแทนนะครับก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งสุดท้ายเราก็จะสามารถเอ่อเขาเรียกว่าไงจบได้สบายกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าต่อให้เราไม่ทำอะไรมาเพิ่มเลยมันก็ผ่านได้แล้วอันนั้นคือสำหรับคนที่ต้องการจะลดเวลานะครับซึ่งวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้โชว์ให้ดูนะ ผมจะให้ดูว่าเออเฮ้ยเราทำมาแค่นี้สี่ตัวเนี่ยแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแล้วเราผ่านได้อะไรบ้างนะครับ มันดีเนอะคือตอนที่ผมแบบเห็นทีมนี้มาเนี่ยผมก็เอ๊ะต้องทำไหมวะแต่สุดท้ายคือพอเราฟาร์มไปเนี่ยมันต้องทำทีมหลายทีมอะแล้วยิ่งไอ้โถงพิพากษานะ ถ้าต้องไปทำทีมเพิ่มเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้ตัวละครใหม่แบบ สามสี่ ตัวเลยอะทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราทำทีมอินุมาทีมเดียวเนี่ยสุดท้ายมันคุ้มนะเพราะว่าคือทีมเดียวปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็สาม dungeon แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยนะครับ ครับผมไปเรื่อยๆครับ อ่ามันจะโดนดึงรอบหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับ อ่าดึงกลับมาครับแล้วก็ลากไปตีต่อจะโดนทุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับแวมไฟต้องมีความอึดพอสมควรนะ ดูจาก rune ผมก็ได้นะครับว่าต้องประมาณไหนนะครับอ่าแล้วมันก็จะตีต่อไป เวลาเฉลี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับซึ่งเวลาจะนิ่งมากส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เพราะว่าจำนวนรอบที่มันตีเนี่ยมันจะเท่าๆเดิมตลอด damage มันค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ชัวร์ ต่อไปโถงพิพากษาครับผม โถงพิพากษานะครับเราจะตีเสาซ้ายก่อน ฮะ อ่ะ บอสกลางตีกลางได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นบอสใหญ่เราจะตีซ้ายขวาแล้วก็บอสอันนี้จะทำให้ชัวร์ขึ้นบางคนถ้า damage ถึงตีกลางได้เลยตีบอสอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์แนะนำตีซ้ายตีขวาแล้วก็ตีบอสนะครับ ดิวไหมคือแบบ <laughs> ตั้งแต่มีทีมนี้ก็นั่นแหละทุกคนก็เป็นบ้าไปหมดนะครับแบบโอ้ my god ตอนแรกเคยคิดด้วยซ้ำว่าเฮ้ยไอทีมนี้มันโกงเกินไปหรือเปล่ามันจะโดน nerf ไหมนะครับแต่ไม่นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็คือการใช้คุณสมบัติของ เออเขาเรียกว่าไงตัวละครเนอะต้องบอกว่าแบบมันเป็นการแบบ ใช้ทุกอย่างที่ผู้เล่นทำได้อะแล้วก็ เอา rune ที่ดีมาใส่ด้วยมันไม่ได้เป็นการแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องมี rune เลยเลยแล้วถึงจะทำได้เพราะไอทีมนี้ต้องยอมรับว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะทั้งเสาใช่ไหมครับทั้งเสาบ้านนะทั้ง rune ที่ต้องทำแล้วก็การ awake ตัวละครถึงสามตัวเลยดังนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นทีมที่ไม่ได้ทำยากแต่ก็ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับผู้เล่นที่มีทีมพื้นฐานนะฮะแล้วก็ผ่านเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนอะเหมือนกับมีทีมที่ผ่านได้แล้วแหละแต่เราต้องการหาทีมชัวร์ๆแล้วก็ลดเวลาทีมนี้ก็จะเหมาะมากกับคนที่เริ่มทำเสา arena มาถึงขั้นหนึ่งแล้วมีเสา defense แล้วมีเสา attack อะไรระดับหนึ่งแล้วเสา speed เต็มนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณควรจะทำเสา speed ให้เต็มด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเสา speed ไม่เต็ม speed ที่คุณต้องใช้เนี่ยนะครับมันจะแตกต่างไปจากที่ผมบอกอันนี้ขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะบางคนแบบเอ้ยเอ้ยทำไมผม ทำ speed บวกตามพี่แล้วมันไม่ได้ตามนี้ครับเออเสา speed อาจจะยังไม่เต็มก็อัพเสา speed ให้เต็มด้วยนะครับจากตารางนี้ถ้าเกิดคุณขาด speed ไปเท่าไหร่คุณต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก อ่า <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เกือบลืมบอกเกือบลืมบอกอ่าอย่าลืมบวก speed เข้าไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณเสา speed คุณขาดไปนะฮะโอเค เพราะอันนี้มันจะเป็น speed ขั้นต่ำสำหรับคนที่เสา speed เต็มแล้ว นะ โอเค นี่ก็คืออินุสามตัวนะครับมันมีถึงขั้นว่าบางคนเนี่ยเอาทีมอินุสามตัวไปไต่หอ normal ด้วยซ้ำ <laughs> ซึ่งมันก็ทำได้ <laughs> นะครับบางคนก็เอาไปแบบว่ากด auto ปล่อยหอ normal อะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำได้เหมือนกันใครจะ <laughs> จัดการก็ลุยเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นฟังก์ชันหลักที่เราใช้กัน ส่วนใครนะครับที่งงๆนะครับ แบบว่าไม่อยากจัดเองนะครับ หรือว่าแบบเฮ้ยจะเป็นทีมอินุหรือจะเป็นทีมอื่นๆนะครับ หรือจะแบบว่าเอ้ยกลางคืนไม่มีเวลาฟาร์ม หรือว่าอยากหาคนช่วยแบบดูแล ไอ ดี นะครับ แบบว่าอยากให้แบบมีคนช่วยฟาร์มดูแล ไอ ดี ตลอดเนี่ยสามารถติดต่อไปที่เพจ YellowDuck นะครับ หรือว่าแอดเป็ดของเรานะครับรายละเอียดด้านล่าง live stream <laughs> มีขายของนิดนึง คือแอดเป็ดเขาช่วยดูแลแล้วก็จัดทีมต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำทีมพวกนี้เนี่ยก็ปรึกษากับแอดเป็ดนั่นแหละ ใครที่อยากใช้บริการนะครับก็ลิงก์เพจแอดเป็ดอยู่ด้านล่างเลยติดต่อไปได้นะ บางคนแบบไปใช้บริการแล้วแบบว่าบางทีไม่ได้ให้จัดทีมเดียวทีมนู้นทีมนี้คือให้แอดเป็ดดูแลให้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฝากฟาร์มฝากอะไรดูลงดูแลได้หมดนะฮะส่วนใครนะครับจะเติม เติมตังค์นะฮะจะใช้บริการแบบเอ้ยเติมถูกนะครับปลอดภัยนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับมี costume มาสวยๆนะครับอย่างชอเจอร์คุยหรือว่าเอ่อใครจะไปเติมให้โอเมียวหรือว่า เอ่อเจ้าขิมแสงนะครับจัดไปนะครับที่ PowerPay เลยนะครับเติมถูกและปลอดภัยแน่นอนรายละเอียดด้านล่าง live stream เหมือนกันมีลิงก์ทั้งสองเพจเอาไว้แล้ว ยังไงวันนี้ก็น่าจะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับไกด์ Summoners War ไกด์ทีมที่เหลือนะครับตอนนี้เราเหลือทีมพิษทีมสามหัวคนเดียวใช่ไหมตอนนี้เราได้สามหัวคนเดียวได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทำไกด์ไม้ครบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนไปทำทีมอินุให้สนุกแล้วกันไปละบ๊ายบาย